ลงตื่นรู้ที่ไม่หยุดท่อนที่สอง ในโลกไม่มีสิ่งหนึ่งเป็นมีนะคะมือซ้ายอยู่ด้านหลัง มือขวาปาดหน้า วกกลับนะคะวกกลับแล้วลง ค่ะในโลกไม่มีสิ่งหนึ่งสิ่งหนึ่งก็ใช้มือซ้ายยื่นออกมา แล้วก็ อย่างนี้นะคะ ในโลกไม่มีสิ่งหนึ่งเป็นมี ตื่นจากความฝันเหมือนเดิมค่ะขาขวาไปข้างหน้า ขาขวาไปข้างหน้านะคะแล้วก็มือยกคู่ ตื่นจากความฝันก็คือยก ปาดจึ๊บ แล้ว ให้เราขึ้น ปาดลงแล้วขึ้น เป็นพุทธะนะคะมือซ้ายรองมือขวาตั้ง แต่ว่าเป็นช้าๆนะคะตามจังหวะดนตรี อีกครั้งหนึ่งนะคะ ตื่นจากตื่นจาก ด้าน เมื่อกี้ในโลก ในโลกไม่มีสิ่งหนึ่งเป็นมี นะคะ ตื่นจากโยกตื่นจากความฝัน รู้แจ้งหลงทาง โอเคเสร็จแล้วทีนี้วิถีรูปลักษณ์นะคะให้เราใช้มือขวามือซ้ายอยู่ด้านหลัง ใช้มือขวาปาดปาดจากซ้ายไปขวา โดยที่ขาขวาก็ก้าวไปด้านข้าง วิถีรูปลักษณ์ ล้วนมีไม่มีก็ ขวาชิด แล้วก็ มือขวาไปด้านหน้ามือซ้ายปิด แล้วก็สลับกัน ขวาปิดซ้ายไปด้านหน้า สี่ครั้งนะคะ อีกครั้งหนึ่งนะคะตื่นจากความฝันรู้แจ้งหลงทาง วิถีรูปลักษณ์ ล้วนมีไม่มี แล้วก็จะมีดนตรีค่ะ ภาพเงาในใจ ให้เราทำเป็นรูปใจนะคะ ก็คือเอามือตั้งอย่างนี้เอามือลง นิ้วโป้งประกบ แล้วเป็นหัวใจนิ้วฝ่ามือทั้งหมดประกบนะคะก็คือปลายนิ้วทั้งหมดประกบ เป็นหัวใจก้าวเท้าขวาไปข้างหน้ายื่น หัวใจ กลับ แล้วก็ ให้เราปิดหน้า ปิดหน้าเปิดแล้วยกขึ้นฝ่ามือชิดกันนะคะ ปิดหน้าประกบยกขึ้น อีกครั้งหนึ่งนะคะภาพเงาในใจ คือมีไม่มี ค่ะทีนี้เรามาทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะวิถี วิถีรูปลักษณ์ ล้วนมีไม่มี ภาพเงาในใจ คือมีไม่มี อ่า เรามาทวน ท่อนแรกวรรคแรกนะคะอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในโลกไม่มีสิ่งหนึ่งเป็นมี ตื่นจากความฝัน รู้แจ้งหลงทาง วิถีรูปลักษณ์ล้วนมีไม่มี สี่ครั้งหรือยัง <laughs> นะคะภาพเงาในใจ คือมีไม่มีอ่า เสร็จไปแล้วหนึ่งท่อน อ่าเหลืออีกหนึ่งท่อนนะคะพระอาจารย์ง่ายมากเลยมือซ้ายไว้ด้านหลังเหมือนเดิมมือขวาทำเยี่ยมนะคะ ทำเป็นพระอาจารย์นะพระอาจารย์สองครั้ง โดยที่เท้าขวาเราก็ย่อด้วย พระอาจารย์ ไปไกลเดี๋ยวไม่ได้ยินเสียง พระอาจารย์ชี้ชี้ก็ใช้มือขวาเหมือนเดิม เริ่มจากด้านบนนะคะปาดหน้ามาด้านซ้าย ลงคางขึ้นมาด้านขวาชี้จุด พระ พระอาจารย์ชี้ จำมีไม่มีก็ เท้าก่อนนะคะขวา แล้วก็ซ้ายมาอยู่ด้านหลัง ซ้ายขวาอยู่ด้านหลัง เสร็จแล้วมือเราก็หมุนมือขวา ประกบ ทำมือพุทธะนะคะหมุนมือ ประกบนะคะอ่าอีกครั้งหนึ่งนะคะพระอาจารย์ชี้ จำมีไม่มี เสร็จแล้วห่างมีไม่มีก็ใช้นิ้วชี้ค่ะ นิ้วชี้สองข้างมาด้านหน้า มาด้านหน้าแล้วห่างออกไปนะคะ ห่าง มีไม่มีแล้วก็ท่าเดิมเลยค่ะ ไม่หวนคืน มา ต้องหยดแน่นอนนะคะมือซ้ายด้านหลังมือขวาให้เรากำปั้นไว้ที่อกซ้ายสองครั้งนะคะ หนึ่ง สอง แล้วท่าเดิมเลย ให้เราฟื้นขึ้นวก วกแล้ววิ่งวิ่งลงอ่าท่าหยดนะท่านี้ท่าหยด ค่ะ ต้องหยดแน่นอนไม่เชื่อไม่ได้นะคะแล้วก็จะมีดนตรีให้เราเอามือขวาไปด้านหน้า กำปั้นนะคะแล้วมือซ้ายอยู่ประมาณก่อนถึงข้อพับค่ะแบบนี้ นี่นะคะ มือซ้ายกำปั้นซ้าย อยู่อย่างนี้ กำไว้ตรงนี้ประมาณข้อมือนะคะนิดหน่อย ค่ะอีกครั้งหนึ่งนะคะ ต้องหยดแน่นอนไม่เชื่อไม่ได้ แล้วมีดนตรี ไม่ต้องระแวงนะคะ ขาขวาชี้แล้วให้เรา ทางนี้ทางซ้าย มือทั้งสองข้าง วก หมุนหนึ่งครั้งหมุนหนึ่งครั้งแล้วปาดลง อย่างนี้นะคะหมุนหนึ่งครั้งปาดลงแล้ว ทำท่าแยบยน ขาขวาไปด้านหลังแล้วย่อ โอเคนะคะอีกครั้งหนึ่งนะคะ ไม่ต้องระแวงสัจธรรมไม่เปลี่ยน โอเคเดี๋ยวเรามา ทวน วรรคที่สองนะคะ ทั้งหมดอีกครั้งพระอาจารย์ชี้จำมีไม่มี ห่างมีไม่มี ไม่อาจไม่หวนคืนมา ต้องหยดแน่นอนไม่เชื่อไม่ได้ ไม่ต้องระแวง สัจธรรม ไม่เปลี่ยน ย่อโอเค ทีนี้เรามาทวนทั้งหมดอีกหนึ่งรอบนะคะแล้วเดี๋ยวเราไปเต้นพร้อมเพลงอีกหนึ่งครั้ง นะคะ ในโลกไม่มีสิ่งหนึ่งเป็นมี ตื่นจากความฝัน รู้แจ้งหลงทาง วิถีรูปลักษณ์ ล้วนมีไม่มี ภาพเงาในใจ คือมีไม่มี พระอาจารย์ชี้ จำมีไม่มี ห่างมีไม่มี ไม่หวนคืนมา ต้องหยดแน่นอนไม่เชื่อไม่ได้ ไม่ต้องระแวงสัจธรรมไม่เปลี่ยน เย้ ทุกคนรำสวยแน่นอน <laughs> โอเคเราไปรำพร้อมเพลงนะคะ Let's go
ในโลกไม่มี สิ่งหนึ่งเป็นมี ตื่นจากความฝันรู้แจ้งหลงทาง วิธีรูปลักษณ์ล้วนมีไม่มี ภาพเงาในใจคือมีไม่มี พระอาจารย์ชี้จำมีไม่มี ถ้ามีไม่มีไม่หวนคืนมา ต้องหยดแน่นอนไม่เชื่อไม่ได้ ไม่ต้องระแวงสักคำไม่เปลี่ยน